บทบาทของฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐและบทบาทของฝ่ายความมั่นคงของไทยมันแตกต่างกัน เพราะว่าของในสหรัฐเนี่ยบทบาทของ hegemonic power ในการรักษาความมั่นคงของโลกเนี่ยมันเป็นบทบาทที่แท้จริงที่ถ้ามองจากทัศนคติประเทศซึ่งชนะสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 และจากการเรียนประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในยุคสงครามเย็นเนี่ยบทบาทของ hegemonic power และฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐในการดูแลรักษาสันติภาพในโลก ในแบบที่ไม่ได้รวมไปถึงไอ้ ภารกิจสงครามซึ่งไม่จำเป็นในตะวันออกกลางหลายรอบที่อเมริกาเข้าไปยุ่งด้วยเนี่ยนะฮะและรวมไปถึงสงครามเวียดนามอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ย มันมีบทบาทของฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐในการดูแลสันติภาพในโลกในหลายพื้นที่อยู่ คราวนี้ถ้าคุณมองถึงบทบาทของฝ่ายความมั่นคงในไทยอ่ะส่วนใหญ่แล้วไปไปมาๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่มีบทบาทในต่างประเทศนะฮะ มันกลับมีบทบาทภายในประเทศเพราะฉะนั้นผมก็ถามคำถามนี้สำหรับตนเองเหมือนกันในแบบที่ผมคิดว่าก็มีฝ่ายขวาในไทยนั่งตั้งข้อสังเกตว่าทำไมผมไป pro US military presence ในโลก จริงๆผมไม่ได้ pro US military presence ในโลกแต่ผมมองว่าด้วยระบบของโลกซึ่งเป็นอยู่อะ สหรัฐอเมริกาได้มีโอกาสใช้กองทัพของเขาเนี่ยในต่างแดนจริงในแบบที่มีส่วนร่วมในการรักษาความมั่นคงในโลกแล้วบ่อยครั้งก็มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในหลายประเทศซึ่งไม่ได้เป็นมิตรกับสหรัฐ ซึ่งเป็นบทบาทซึ่งค่อนข้าง proactive แต่ว่าผมเราจะบอกว่าทหารของสหรัฐเนี่ยเขามีอะไรทำ ซึ่งเป็นภารกิจในต่างแดน คราวนี้ถ้าคุณมองดูบทบาทของฝ่ายความมั่นคงในไทยปัญหาทั้งหมดนี้มันคืออะไรล่ะ ทำไมผมไม่สามารถโปรฝ่ายความมั่นคงในไทยได้ก็เพราะว่าบทบาทส่วนใหญ่มันเป็นบทบาทภายในไง มันเป็นบทบาทของสิ่งที่ผมเคยเรียกว่ามันเป็นบทบาทของ internal colonization ไง คือมันไม่ใช่ว่าผมชอบนะเวลาจะไป colonize ที่อื่นอะ แต่ว่าสมมุติว่าบทบาทของฝ่ายความมั่นคงในไทยคือไป colonize ดินแดนอื่นเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะผมจะโปรฝ่ายความมั่นคงฮะ ผมก็เป็นมนุษย์ซึ่งต้องการแสวงหาดินแดนเหมือนกันไงประเด็นคือว่าผมก็เป็นมนุษย์โบราณเหมือนกันถ้าผมมีฝ่ายความมั่นคงของประเทศผมเองที่วันๆสามารถนั่งสวดเดนมาร์กได้แล้วก็อยากจะยึดกรีนแลนด์ได้เนี่ยผมก็คงจะเชียร์สิ่งที่ผมไม่เชียร์คือการใช้ฝ่ายความมั่นคงในการ internally colonize the domestic population โอเค ผมไม่เข้าใจว่าการเชียร์อะไรแบบนั้นมันจะสนุกสนานตรงไหนแค่นั้นแหละ คือเมื่อบทบาทของฝ่ายความมั่นคงอ่ะมันเป็น internal colonization เนี่ยนะฮะก็ไม่รู้จะเชียร์ไปหาสวรรค์วิมานอะไรไงแต่ถ้าเกิดบทบาทของฝ่ายความมั่นคงของประเทศของคุณเนี่ยสามารถบุกเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศอื่นได้อะไรเงี้ยอย่างนี้เชียร์สนุก มันเชียร์ไม่สนุกไงถ้าคุณรบกับพลเมืองของประเทศคุณเองอ่ะก็ไม่รู้จะเชียร์ทำไม ยกเว้นซะว่าคุณเชียร์แล้วคุณสามารถเข้าถึงอำนาจได้เอง อีกเรื่องนึง แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่แบ่งปันให้มาถึงพลเมืองโดยทั่วไปไง